ช่วยเรื่องของ ทำให้ชุ่มคอค่ะ ช่วยระบบย่อย แล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ วันนี้จะพามารู้จักน้องแบล็คมิ้นต์กันค่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าน้องแบล็คมิ้นต์ต่างกับมิ้นต์ทั่วไปยังไง หรือต่างกับเปปเปอร์มินต์ยังไง แบล็คมิ้นต์เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ซึ่งความพิเศษของเขาจะอยู่ที่ก้านค่ะ ก้านแบล็คมิ้นต์จะเป็นออกสี ดำนะคะ มันก็ไม่เชิงดำ มันออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แต่เรียกว่าแบล็คมิ้นท์เพราะว่าปกติก้านทั่วไปก็จะเป็นสีเขียวที่เราเห็นใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แล้วความพิเศษของแบล็คมิ้นท์เนี่ย ก็คือ มันจะมิ้นท์กว่ามิ้นท์ทั่วไป เป็นความมิ้นท์ลุ่มลึกนะคะ แล้วก็เหมาะเอาไปทำชา เหมาะเอาไปทำ บดผงไปทำเป็นไอศครีมก็ได้นะคะ ก็สามารถ ดื่มหรือกินมิ้นท์หลังกินข้าวก็จะช่วยย่อยได้ ช่วยระบบขับถ่ายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยอาการท้องอืดได้ค่ะ